Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday my Om วิวอันนี้ไม่ได้แบบว่าต้องเงียบเสียงอะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวนึกว่าผิดช่อง ก็วันนี้วันเกิดของออมกรไง เออ ร้อง Happy Birthday ให้น้องเขานะ 祝你生日快乐 อันนี้เวอร์ชันจริงกลางอย่าเลยสงสารน้องเขานะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องออมก็ ยี่สิบสาม ขวบเต็มเนาะ ก็ขอให้ตลอดทั้งปีนี้ทุกวี่ทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมง ทุกวินาทีน้องมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญ เอ่อ แจกความสดใสให้กับผู้ชมและน้องออมเองก็ขอให้มีความสดใสนะ ย้อนกลับไปที่ตัวน้องออมเองด้วย คือเคยสดใสเคยร่าเริงยังไงก็ขอให้ร่าเริงและสดใสอย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน เพราะนี่คือเสน่ห์ในตัวน้องค่ะ ก็ขอให้น้องมีแต่วันดีๆทุกวันตลอดปีนี้เลยตลอดทุกวันของตลอดช่วงอายุ ยี่สิบสาม ขวบของน้องออมนี้เลยนะคะ สาธุปิ๊ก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 เพียงนะ เอกะจะเปลี่ยนช่องแล้วนะ เอนึกว่านะเปิดมาผิดช่อง ถูกช่องแล้วค่ะ แหม ก็วันนี้วันเกิดน้องเนาะ เดี๋ยวยังไงตอนเย็นนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ บินโดรนจากบ้านน้องออมเดี่ยวที่ไทยนะคะ ที่ไอคอน เอไม่รู้ว่าถ้า ถ้าฝนตกมันจะบินได้ไหมอะ หรือว่าต้องรอ ช่วงนี้มันฝนมันตกตลอดเลยอะ สาธุขอให้ฝนอย่าตกเลยเนาะ เอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบินโดรนหรือเปล่านะ ถ้าฝนตก ขอให้ไม่ตกตอน สองทุ่มยี่สิบเจ็ด ขอให้ไม่ตก ไม่ตก ไม่ตกนะคะ ก่อนอื่นเลย เออ ยังไงดี ก็ต้องมาแสดงความยินดีกับน้องเขาก่อนเลยเนาะ เพราะว่าน้องได้เปิด ใช่ไหมคะ เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่มาแล้วจ้า เนาะ เนี่ยค่ะ ชาโกฟรุตทีใช่ไหม ตั้งหัวข้อมาเลย Who's the boss of Chaco Fruit Tea นะ เดาถูกไหม ใครคือ ซี อี โอ ของชาโก้ เออ อ่านว่าชาโก้นะ บอกไปให้ว่าสวย น่ารัก สดใส แถมยิ้มหวานสุดๆ รู้แล้วคอมเมนต์มาเลย ลองทายกันหน่อยชาโก้ สยามสแควร์วัน ริมถนนสยามสแควร์ซอยเจ็ดนะคะ แล้วก็ ไลน์ แอด ชาโก้ฟรุตทีนะ โอ้โห เบอร์สวยค่ะ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า หก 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 ห้า ห้า หก โอ้โห เบอร์ใครเนี่ย เบอร์สวยนะ รู้เลยว่าเลขมงคลนะคะ รู้เลยว่าสายมู สายมูมาแต่มันต้องอย่างนี้ล่ะค่ะ ชาโก้ มาแข่งกับเอสโรไม่ได้มาแข่งหรอกค่ะ มา cooperate กันนะ กินเอ็กโรแล้ว เอสโรแล้วก็ต้องมาต่อด้วยชาโก้ใช่ไหม ยังไม่รู้ว่าเมนูคืออะไร ใครรู้เมนูกันแล้วบ้าง ว่าชาโก้มีอะไร เปิดหรือยัง สรุปเปิดหรือยัง ไหน อันนี้หมายถึงร้านชาที่ลงสตอรี่หรอ เอ๊ะ เมื่อกี้เอเห็น เมนูนะ เอเห็นเมนูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยู่ใส อยู่ใส เมื่อกี้เห็นน่ะ มันอยู่ตรงไหน เขาบอก ใช่คนที่มีแฟนชื่อหลิงหลิงควองปะคะ หมาเด็กของฉัน เราอุดหนุนค่ะ ไหน นี่ว่าน่าจะของอ้วมแต่แรกอย่างน้อยคือหุ้น ถ้าของรวยไม่หยุดคงไม่ฟอลตั้งแต่ยังไม่เปิด แต่ว่าวันไหนซี อี โอไปชงเอง สยามพร้อมรับมือแน่ๆค่ะ ไหน ตกลงเปิดหรือยัง แต่เอเห็นยังกะ มีเมนูมาแล้วนะ เมื่อกี้เอเห็นจากไหนเนาะ ไหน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  คือจะเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหนคะ ก็คือก็คงแบบ สนองความฝันตัวเองล้วนๆน่ะ เผลอๆก็คือเปิดวันวันวันเกิดน้องนั่นแหละให้เอเดา เปิดแล้วหรือยังหรือยังไม่เปิด ไหนเออยากจะดูหน่อยอะ ไหน มันคือตรงไหน เมื่อกี้เอเห็นตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้เอเห็นเมนูเอต้องหาเมนู เอก็ตรงนี้ไง หาไม่เจอแล้ว ไม่เป็นไร แต่พอไปดูหน้า ไอ จี นะคะ Grape Tea ชาองุ่น อันนี้น่าจะเป็นตัว signature นะ เออ ไหนดูซิ Grape Tea ชาองุ่นปั่นครีมชีส หวานหอมอมเปรี้ยวเบาๆ ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆ เติมความหอมมันด้วยครีมชีสละมุนแบบนัวๆ เออ คำโปรยสมูทตี้ชาโก้ Grape Tea นะคะ ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะ ไหนดูซิ เออ แหมมาหน้าอย่างนี้ Who's the boss ผมสีอย่างนี้ แล้วผิวขาวนวลอย่างนี้ ขาวนวล เออ ขาวสว่างอย่างเงี้ย จะเป็นใครไปล่ะครับท่าน เออ นะคะ ก็คงจะเปิดตัววันนี้เลยแหละ เพราะว่าเป็นฤกษ์ดีมีชัยวันมงคลของน้องนะวันเกิดนะคะ เออ ก็ขอให้กิจการน้องออมนะคะ ขายดิบขายดีขายไม่ทันขายจนองุ่นหมดประเทศไปเลยจ้า พี่สาวจีนมาต้องเหมากลับเหมากลับเหมากลับ เหมากลับได้เหรอเอ ชาองุ่น เออ ถ้ามันมีวิธีส่งแบบว่าไปเมืองนอก อุ๊ย เอาน้ำเข้าประเทศเขาเนอะ เราก็ไม่รู้อะ ของกงของกินนี่ค่อนข้างนะคะ รายละเอียดนิดหนึ่ง ใดๆ ขายดีแน่นอนจ้า นะคะ หนึ่ง ดูแล้วมันน่า น่าทาน น่าดื่ม น่าลอง น่าลิ้ม น่าอะไรมากเลยนะคะ แล้วสไตล์น้องออมอะ เด็กเจนนี้เขาก็เลือกกินเลือกอะไรอยู่แล้ว ของที่ใช้รับประกันว่าเป็นของดี เสียดายเนาะมีสาขาเดียว นะคะ แหมมันก็ต้องดูกับป้าหูแล้วสยามสแควร์นี่ที่คงแพงน่าดูเลยเนาะ แต่ยังไง พี่สาวจีนต้องมาอุดหนุนแน่นอนค่ะ มาเมืองไทยต้องมาลองชิม ชาโก้ เออ มาอยู่ตรงสยามสแควร์นี่แหละหากันง่ายๆ เผลอๆจะทำกันไม่ทันซะด้วยซ้ำ รอกองทัพนะคะ แฟนคลับนะคะ น้องออมมาสั่งสั่งสั่งนี่บางทีคนนึงสั่งสิบถ้วยอย่างเงี้ย จะไปทำทันกันยังไงคะเนี่ย ยังไม่รวมแบบออนไลน์อีก แกร็บเกริบอะไรอีก โอ้ยน้องออมมีวางแผนเรื่องออเดอร์ที่มันทะลัก กล้ามากเลยนะคะ น้องออมกล้ามากเลยที่ที่เปิดหน้าร้านอย่างนี้เลยนะ เออ หลายคนบอกโอ้ยยังไม่กลัวเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าวันไหนคุณ ซี อี โอ มาเองอ่ะ คุณบอสมาเองเนี่ย วันนั้นล่ะคุณเอ้ย เผลอๆก็วันพรุ่ง ก็คือ ก็คือวันเกิดนี้แหละ ก็คือวันนี้เนี่ยแหละ น้องออมเผลอๆไปโผล่ที่ชาโก้เลยไม่รู้ ผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ครั้งแรกจะไม่ไปได้ไง ไม่รู้สิ แต่น้องก็งานยุ่งอยู่เนาะ ก็ไม่รู้สิ เออ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายน้องอะเนอะ เป็นลายของกินของเครื่องดื่มอะ ครั้งแรกของน้อง น้องก็คงตื่นเต้นน่าดูนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงมาว่ากัน เผลอๆไปได้สวยวันหลังนี่คีปไซเลนอาจจะมีหน้าร้านอยู่แถวสยามเราก็ไม่รู้อะเนาะ ค่าที่แพงมาก โหดมากนะ ก็ ก็ไม่รู้มารอดูกันละกันนะ ใดๆคือเมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนน้องออมบอก จะมีไหมอ่ะ เริ่มอ่านตามพี่สาวแล้วนะ ตามเจเจแล้วนะ จะมีไหมอ่ะ กิ๊ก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 นะ คืออะไรเอ นะ ก็คือทางแฟนคลับน้องบอกว่าน้องออมตอนตื่นมาพรุ่งนี้เช้าวันเกิดก็คือวันเนี้ย ได้ลูกหมาหรอ น้องออมแบบจะมีไหมอ่ะ กิ๊ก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  อือ ถ้าได้หมาได้ลูกสุนัขน้องออมคงกรี๊ดแตกจริงๆอะแหละนะคะ ก็คงรักแต่ว่าจะมีเวลาเลี้ยงเหรอคะน้องออมแหม อูนิน้องออมยังเลี้ยงได้เลยเดี๋ยวมันก็ไปได้แล้วอูนิจะยอมเหรอน้อง น้องออม อูนิจะยอมเหรอ ไม่ยอมก็ต้องยอมอ่ะเพื่อนนะหาเพื่อนมาให้อูนิจะได้ไม่เหงาไง ก็หวังว่าอูนิจะเข้าใจนะ เออ เราจะไม่ไม่ไม่แกล้งน้องนะ แนวโน้มมาจริงแน่เลยอะลองน้องกรีดกรีดกรีดสักขนาดเนี้ย แต่ใดๆคือมองหน้าแม่ก้อยก่อนไหม มองหน้าแม่ก้อยก่อนไหม ใดๆคงไม่พ้นหน้าที่ของคุณแม่ก้อยอ่ะ เออ มันอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ ลูกสาวเอามาเลี้ยงเองก็เป็น อุ้มมาเลี้ยงแต่สุดท้ายคุณแม่เป็นคนดู คือไม่ได้เต็มใจเลย ตั้งแต่แรกก็บอกอย่าเอามา อย่าเอามา แต่สุดท้ายเอามาก็ ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ดูแลหรอก ส่วนมากก็ออกไปข้างนอกใช่ไหม ก็สรุปสุดท้ายก็เป็นคุณแม่เรานี่แหละ เลี้ยงไปบ่นไปแล้วก็รักไป มันก็อีรอบนี้เกือบทุกบ้านหรือเปล่า เหมือนกันป่ะ มีใครเหมือนกันบ้าง แม่ก้อยใช่ไหม น้องออมเคยเล่านี่แม่ก้อยก็อย่างเงี้ยนะ ก็ว่าไปก็ว่าไปมันก็เป็นนะตามสไตล์เนี่ยแหละค่ะ ครอบครัวสุขสันต์นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่ะ นะ ผ่านเรื่องราวน่ายินดีไป Happy Birthday น้องอีกครั้งนะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆ ล่าสุดมาอัปเดตกันหน่อยก็คือเมื่อวานเนอะ เมื่อวานก็มีแถลงการออกมา สี่ภาษา สี่ภาษาเลยเหรอเอ อืม เออ ตอนแรกยังไม่เห็นภาษาไทยนะ แต่ว่ามันเริ่มมาจากทางเมืองนอกก่อน เอไม่รู้ว่าทางบ้านไหนทำก่อนน่ะ มีอังกฤษ จีน เวียดนาม แล้วก็ไทยนะคะ เป็นแถลงการณ์อะไรเอ แถลงการณ์จากบ้านน้องออมเดี่ยวที่ไทยค่ะ เอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านน้องออมเดี่ยวที่ไทย เป็นบ้านน้องออมที่รวมกันเลย คือหลายๆประเทศ ออม Grand Family นะคะ ก็คือครอบครัวใหญ่ของน้องออมเลย ก็คือทั่วโลกนะ เกือบทั่วโลก ไม่รู้ทั่วโลกไหมอะ แต่เกือบหลายประเทศเลย สอง สี่ หก แปด สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ สิบ บ้านได้นะคะ นะ ลงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือแถลงการณ์ของเมื่อวานนะคะ ใครรู้แล้วนะคะ จะข้ามไปก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็มาฟังพร้อมกันค่ะ แถลงการณ์จากออม Grand Family ก็คือครอบครัวใหญ่ของน้องออมเลย ร่วมกันปกป้องความจริงและรักษาบรรยากาศของครอบครัวแฟนคลับของเรา อืม มาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้มีแถลงการณ์อย่างนี้ออกบ่อยเนาะ ช่วงนี้พวกเราเริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางบัญชีในโซเชียลมีเดียเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะเนื้อหาที่พุ่งเป้ามาที่น้องออมกรณ์นภัสและแฟนคลับที่คอยสนับสนุนเธออย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บางกรณีก็มาในรูปแบบของผู้ที่แสดงตัวว่าเป็นแฟนคลับ แต่กลับใช้พื้นที่ตรงนี้ในการบิดเบือนข้อมูล สร้างความเข้าใจผิด หรือทำให้เกิดความสับสนในหมู่แฟนคลับด้วยกัน ซึ่งเราเชื่อว่าหลายคนอาจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ไม่มากก็น้อย พวกเราในนามของ ออม Grand Family ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมมือกันดูแลและปกป้องพื้นที่ของเรา โดยขอความร่วมมือดังนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการแชร์หรือมีส่วนร่วมกับข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน และหากพบเนื้อหาที่สร้างความเกลียดชัง หรือพยายามยั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง รบกวนช่วยกดบล็อกและรายงาน ร่วมกันรักษาบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นมิตร และส่งพลังบวกให้น้องออมในแบบที่สร้างสรรค์ ในตอนนี้พวกเรากำลังรวบรวมข้อมูลที่จำเป็น เพื่อส่งต่อให้กับทีมงานที่ดูแลน้องโดยตรง หากใครพบเห็นข้อความ หรือเนื้อหาที่เข้าข่ายบิดเบือน สร้างความเกลียดชัง หรือกระตุ้นให้เกิดความแตกแยก สามารถเก็บหลักฐานและส่งต่อให้แอดมินของบ้านเบสต่างๆได้เลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ขอความร่วมมือ อย่าส่งต่อ หรือพูดถึงข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน เพราะอาจยิ่งทำให้ความเข้าใจผิดกระจายไปมากขึ้น โดยไม่ตั้งใจค่ะ พวกเราขอยืนยันว่าจะยังคงเป็นกำลังใจ และสนับสนุนน้องออมด้วยความรัก ความจริงใจ และความเคารพต่อกันอย่างที่เคยเป็นเสมอมา ด้วยรักและเคารพ ออมแกรนด์แฟมิลี่ ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่า ก็เรียกได้ว่าเนี่ยแหละแถลงการณ์ที่ ที่รออยู่ เพราะว่าถ้ามันพาดพิงถึง เอ่อ ก็พูดถึงในคลิปที่มีอยู่คลิปหนึ่ง เอก็ไปทางฝั่งจีน เขาก็อ้างอิงมาว่า เป็นขบวนการที่มาจากทางบ้านเดี่ยวน้องออมที่จีนนะคะ มันก็ต้องมีแถลงการณ์ออกมาอย่างนี้แหละ ใช่ไม่ใช่บอกไปเลย ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปฏิเสธอย่างแข็งขันว่าไม่ใช่ฉัน มันเป็นใครก็ไม่รู้ที่มาสวมบทแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มันต้องเอาให้ชัดค่ะ จะได้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ใจกันไปเลย จะได้ เออ ไม่เกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะคะ เออ ก่อนที่มันจะขยายไปวงกว้างมากกว่านี้นะคะ หลายๆคนเห็นเหตุการณ์ดราม่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ให้สังเกตได้ว่ามีจุดประสงค์นะคะ คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆ ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะคะ มีการโบยกันไปมา ว่าคนนี้ทำ คนนั้นทำ อะไรอย่างเนี้ย เขาบอกจุดประสงค์ถ้ามองให้ลึกไปจริงๆแล้วจะรู้ว่าเกมนี้เกมดราม่านี้เขาสร้างขึ้นมา เพื่ออยากจะแยกหลิงออมให้ออกจากกัน ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยเธอ นะ แล้วเขาก็บอกว่าที่กล่าวหาอ้างว่าเป็นแฟนคลิปเดี่ยวของน้องออม เป็นตัว ก็ต้องพูดตรงๆว่าเป็นตัว เอ่อ บงการเบื้องหลังนะคะ จากเหตุการณ์ดราม่าของพี่หลิง เขาอ้างว่า โอเคป่ะ เอพูดเข้าใจตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ แต่เข้าใจว่าบางท่านน่ะ อาจจะไม่มีเวลามากพอในการฟังเอจนจบ แต่เอจะคอยพูดเป็นระยะระยะว่าเขาอ้างว่า หรือว่าเขาอ้างว่าเป็น เอฟ ซี น้อง แต่เราก็ไม่รู้ไง ไม่ตอนนี้เอาจริงๆ มันฝุ่นตลบมาก ไม่รู้ใครตัวจริงตัวปลอม ไม่รู้ใครมาเพื่อจุดประสงค์อะไรแล้วนะคะ แต่จุดประสงค์ที่เห็นชัดๆเลยคือต้องการให้มีความบาดหมางนะคะ จากบ้านเดี่ยวพี่หลิงกับบ้านเดี่ยวน้องออมให้มัน คือเขาก็มีกระแซะกระแสอะไรกันมาอยู่แล้ว ถ้ามันเกิดเรื่องอย่างนี้ก็คือมันยิ่งบาดหมางเพิ่มขึ้นอ่ะ มีจุดประสงค์อยากจะให้แบบบ้านเดี่ยวทะเลาะกันแตกหักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าคนที่มีจุดประสงค์อย่างเนี้ยทำอย่างเนี้ยจะแยกหลิงออมออกจากกันน่ะ เป็นแฟนของน้องออมจริงๆหรอ ฉันคิดว่าพวกเขาไม่ใช่แฟนคลับตัวจริงของน้องออมนะ แค่แกล้งสร้างข่าวลือ เพราะว่าหลิงออมเป็นคู่ที่ดังมากๆก็แค่นั้นเอง อืม นะคะ อันนี้ก็นำเสนอในอีกมุมมองหนึ่ง อีกคอมเมนต์หนึ่ง คือพวกคอมเมนต์พวกเนี้ยที่เอเอามาอ่านอะ ฟังหูไว้หูคิดวิเคราะห์แยกแยะเองเยอะๆนะคะ เอเชื่อว่าทุกท่านมี มีวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละท่านเอง ฟังคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆนะคะ เออ เราจะ เราฟังไปฟังมาเราก็พอจะรู้ว่า อ๋อ โซเชียลเมืองนอกเขาคิดยังไงนะคะ แล้วทางเมืองไทยคิดยังไง บางทีมันเป็น มันเป็นเรื่องราวซับซ้อนเหมือน เหมือนหนังสืบสวนสอบสวนน่ะ มันเป็นแผนซ้อนแผนน่ะ คือคุณเข้าใจป่ะ ต้องตามเกมให้ทันนะ อืม ฉันพูดไม่ออกเลยพอรู้เรื่องดราม่าพวกเนี้ย รู้แต่ว่าสักวันหนึ่งกรรมจะต้องมาถึงพวกคนที่ทำนะ อันนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของนะ ใครทำใครก็ได้อย่างนั้น ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ อันนี้บอกว่า ฉันรู้เรื่องดราม่าพวกนี้แล้วก็ได้แต่หวังว่าผู้บอฝ่ายบริหารของทางช่อง จะได้เริ่มจัดหาบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับหลิงออมได้สักทีหนึ่งแล้วนะ และหวังว่าทางการไทยวงเล็บตำรวจ จะเฝ้าระวังเรื่องนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ไม่ใช่แค่หลิงออมเป็นคนดังเท่านั้น แต่เป็นไปเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยและสงบสุข โอ้โห ยิ่งไปหวัง คือถ้ามันยังไม่เกิดเรื่องราว ตำรวจไทยตอนนี้งานก็เยอะแยะ ตะแปะไก่เขาไม่มายุ่งหรอกค่ะ ถ้ามันยังไม่เกิดเรื่องนะ อืม จริงๆ ก็คือเราก็ต้องดูแลตัวของเราเองก่อน แล้วก็เราก็ต้องทีมงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลป้องกันภัยเอาไว้ก่อน safety first นะคะ สำหรับใครก็ตามที่แสดงความคิดเห็นว่าคลิปเดี่ยวของน้องออม โปรดอ่านความคิดเห็นนะ ที่เป็น toxic เหล่านี้แสดงได้ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่แฟนตัวจริงของน้องออมแน่นอน ลองคิดดูสิหากน้องออมต้องเจอโพสต์พวกนี้ น้องออมจะรู้สึกยังไง เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นและควรดำเนินการโดยทันทีนะคะ ถามว่าน้องรู้เรื่องไหม รู้เรื่องแล้ว แล้วถามว่าน้องทันเกมไหม เอว่าน้องทันเกม น้องหลิงน้องออมผู้บอดนะคะ ทีมงานทันเกมหมดละค่ะ แต่ก็ ก็ไม่รู้อะว่าจะยังไงนะ คือทันเกม แต่ว่าถามว่ามันจะถามว่าเป็นเรื่องเฟกไหม เราก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเป็นเรื่องเฟก เรื่องเฟกที่ว่าจะมี stalker ที่เขาจะจ้าง มีกลุ่มบุคคลจะจ้างคนมาแบบว่า เอ่อ ติดตามน้องหลิงอะ ถามว่าก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่า โอ๊ย เป็นเรื่องสร้างขึ้น เพื่อกล่าวหาฝั่งน้องออมอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยเรารู้เรื่องอะไรมาเราก็ต้อง คือป้องกันเอาไว้ก่อนดีที่สุด เพราะเราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าไม่เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครจะรู้ว่าใครจะรู้จริงไม่จริง แต่ที่เราทำได้ดีมากที่สุดก็คือการป้องกันเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดนะ ไหนดูซิ ใช่ไหม เห็นด้วยกับเอป่ะ นะ เขาบอก อันนี้ อันนี้ก็อาจจะถูก ถูกปั่นจนเข้าใจผิดนะ เขาบอกว่าใครก็ตามที่ทำให้เกิดเรื่อง toxic เหล่านี้อ่ะ เป็นตัวการอ่ะ แท้จริงแล้วก็เป็นพวกอาชญากร แล้วก็เป็นพวกแบบคนร้ายอ่ะ เท่านั้นแหละนะคะ เขาบอกขอร้องเลยนะคะ เราเป็นห่วงความปลอดภัยของหลิงหลิงมากค่ะ คือบางคนเจอปั่นเข้าไปก็ชักจะกลัวๆไง เขาบอกว่ามีการซื้อขายข้อมูลหลิงหลิงส่วนตัวด้วยนะ เออ นะคะ เขาบอก เริ่มลงมือนะคะ ด้วยการแจ้งไปที่ช่องสาม แฟนคลับ ซี เอ็น ของน้องออมกำลังวางแผนจ้างคนมาติดตามหลิงหลิง อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริง หมายถึงว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงหรือไม่จริงเพียงแต่ว่า คือคุณเข้าใจป่ะบางคนจิตอ่อนอ่ะ เขาจะเชื่อตามคำปั่นแล้วเขาจะกลัวมากเลยนะ กลัวแทนพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ากลัวได้ไหม มันก็กลัวได้ เพราะเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันไม่จริงว่าเขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าพี่หลิงก็เจอเองมาแล้วว่าว่ามีคนติดสะกดรอยตาม น้องออมก็เจอ ใช่ไหมนะ เขาบอกว่าหลิงหลิงควองมอบรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา สิ่งที่เราให้หลิงหลิงได้น้อยที่สุดก็คือความสงบในใจ โอ้โห โคตร โคตร โคตรลึกซึ้งเลย หลิงหลิงนะ เป็นคนมอบรอยยิ้มและแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆ แต่สิ่งที่แฟนๆ ให้หลิงหลิงได้น้อยที่สุดก็คือความสงบในใจ เรามาร่วมส่งกำลังใจให้หลิงหลิงด้วยการคิดบวก และยืนหยัดต่อสู้กับอันตรายใดๆกันเถอะ คอยสนับสนุนหลิงหลิงด้วยความเมตตาเสมอ มาเป็นกระบอกเสียงให้หลิงหลิง เมื่อหลิงหลิงเงียบไป เราจะมายืนเคียงข้างเธอด้วยความจริงใจความเคารพและความเมตตา คือฝั่งน้องออมนะคะ ก็ ก็โดน โดนเข้าไปเหมือนกัน คือตอนนี้เราไม่รู้แล้วใครเป็นใครนะ อันนี้เอขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่า แอด หมายถึงเอนี่แหละ อย่าหลงทางนะครับ คนที่ทำคือเป็นแอนตี้ของ ของทั้งหลิงและออม แล้วแกล้งปั่นหูให้ตีกัน จริงๆ ใครจะกล้าบอกว่าเป็นคีปใครเพื่อให้เมนตัวเองเจ็บล่ะ เออ อันนี้ก็เข้าท่าใช่ มันเริ่มตั้งแต่ที่เอาแบบเอา account ชื่อของออม ออม ออมเล็ต ซี เอ็น ไปตรงๆ แล้วก็ไปปั่นอ่ะ มันจงใจเหมือนจะใส่ร้ายน้องเขาเลยอ่ะ คือใครมันจะ คือคุณเข้าใจป่ะ ถ้าคุณจะทำเรื่องอะไรไม่ดีอ่ะ คุณจะใช้ชื่อจริงคุณไปเลยเหรอ นอกจากคุณจงใจจะใส่ร้ายเขา คุณก็จะเอาชื่อ เขาใช้ชื่อว่าออม ออมเล็ต ซี เอ็น อย่างนี้เลยอ่ะ อันนี้เอก็ไม่รู้นะ เอ เอก็ยังตั้งข้อสงสัยตั้งแต่คลิปก่อนแล้วว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้นี่คือหละหลวมมากนะ คือจะทำเรื่องไม่ดีแล้วเอาชื่อตัวเอง ชื่อออม ออมเล็ต ซี เอ็น คือใครอ่านก็รู้ว่าเป็นคลิปเดี่ยวน้องออมอ่ะ คือจงใจเลยนี่ ว่าแบบใช่ไหมจะทำเรื่องไม่ดีไปใส่ร้ายพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ อันนี้ความคิดเห็นนี้ก็จริงค่ะ เอก็ยอมรับเห็นด้วย เห็นด้วยตรงที่ว่าใครจะกล้าบอกว่าเป็นคีปใครเพื่อให้เมนตัวเองเจ็บ เออใครมันแบบจะทำเรื่องไม่ดีแล้วบอกว่าเนี่ยตัวเองทำในนามคีปเดี่ยวน้องออมทำในนามคีปเดี่ยวพี่หลิงถ้าทำเรื่องไม่ดีถ้าทำเรื่องดีๆโอ้ยบอกไปเถอะค่ะว่าฉันมาจากไหนจะเป็นคลิปเดี่ยวของพี่หลิงน้องออมอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเข้าใจป่ะแต่ถ้าทำเรื่องไม่ดีอ่ะแล้วคุณจงใจใส่ชื่อแสดงชื่อ account คุณไปเลยว่าคุณเป็นบ้านน้องออมอย่างเงี้ยเอ๊ะมันใช่เหรอมันจะมีคนแบบว่าโอ้โหจริงใจใส่ซื่อบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอทำเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วไปแบบใช่ไหมใช้ชื่อแบบว่าโต้งๆเลยอ่ะให้เขาจับได้อย่างเงี้ยหรอมันก็น่าสงสัยตรงนี้ใช่ป่ะนะแต่เขาบอกคนที่ทำคือเป็นแอนตี้ของทั้งหลิงและออมแล้วแกล้งปั่นหูให้ตีกันอันนี้เอไม่รู้เหมือนกันต้องรอข้อเท็จจริงต่อไปแต่แนวโน้มแนวโน้มนะคะเออเอก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะและอันนี้เขาเขาบอกต่อนะเขาบอกการอ่านของแอดหมายถึงเออ่ะการอ่านของแอดมันก็ดาบสองด้านเพราะแอดเป็นสื่อกลางส่งไปแอดต้องอ่านว่าผู้แอบอ้างคลิปออมแอบอ้างคลิปหลิงสิเดี๋ยวยิ่งตีเข้าไปอีกบอกทุกคนอย่าไปเชื่อฟันธงไปเลยว่าเป็นแอนตี้คือคุณเข้าใจป่ะเอก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงจะให้เอไปฟันธงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ป่ะเพราะว่าเอก็อ่านจากคืออะไรที่เป็นข้อเท็จจริงอ่ะเอเอจะมีหลักการอย่างนี้ถ้าข้อเท็จจริงนะมันก็จะต้องออกมาจากทางฝั่งบ้านบ้านใดบ้านหนึ่งอย่างเป็นทางการอย่างออกแถลงการของบ้านเดี่ยวน้องออมพวกเนี้ยของบ้านออมแกนแฟมิลี่อย่างเงี้ยเออเอก็จะแบบเออเนี่ยนะเอก็จะฟันธงได้แต่อะไรที่มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์มันแค่เป็นแนวโน้มอ่ะซึ่งเอก็พยายามวางใจกลางๆนะว่าเราก็เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงจริงๆไงคุณใครจะไปกล้าฟันธงอ่ะพวกคุณที่คนอ่านอ่ะอาจจะฟันธงได้แต่เอส่วนตัวเอขออนุญาตนะคะขออนุญาตใช้สิทธิ์ในส่วนตัวของเอเองนะเอไม่ฟันธงละกันเพียงแต่ว่าบางคอมเมนต์เอก็อาจจะมีอันไหนที่เป็นความเห็นส่วนตัวเอเอจะบอกนะว่าเป็นความคิดเห็นของเอเองไม่ไม่จำเป็นว่าทุกท่านจะต้องมาเห็นด้วยกับเอนะคะแล้วเอก็ได้เขียนอธิบายไปว่าคลิปนั้นน่ะคลิปนั้นที่เอทำไปอ่ะคือต้องการถ่ายทอดจากโพสต์และคอมเมนต์จากทางฝั่งจีนซึ่งเอพูดเสมอว่าฟังหูไว้หูโดยเฉพาะในส่วนของคอมเมนต์ซึ่งไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากฝั่งบ้านไหนต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเองกันเยอะๆนะคะถ้าท่านไหนพอมีเวลาฟังให้ตลอดและจบคลิปจะทราบถึงความเห็นเอนะคะขออนุญาตปักหมุดนะคะจะได้เข้าใจตรงกันขอบพระคุณค่ะคือคุณเข้าใจป่ะช่อง เอ จะชอบนำเสนอพวกโพสต์จากทางฝั่งเมืองนอกเมื่อมีโพสต์มันก็จะมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกคอมเมนต์ก็เหมือนกับพวกท่านแหละพวกท่านก็ชอบมาอ่านคอมเมนต์ช่อง เอ ใช่ป่ะมันจะได้ความคิดหลากหลายความรู้เรื่องบางอย่างเราไม่รู้เราก็จะได้รู้หรือว่าได้รับรู้ความคิดเห็นของคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอ๋อเขาคิดกันอย่างนี้เหรอทางฝั่งเมืองจีนอย่างเงี้ยเนื่องจากเอคิดว่าก็ ค่อนข้างน้อยที่ใครเขาจะมาอ่านโพสต์แล้วก็คอมเมนต์จากทางฝั่งจีนว่าคนจีนเขาคิดเห็นกันยังไงอะไรใดๆนะคะ ซึ่งเอก็เอามาถ่ายทอดนะ แต่เอ ไม่อาจจะไปฟันธงได้ว่าคอมเมนต์ตรงนั้นน่ะมันจริงเท็จ นะ เอคงไม่กล้าเพราะเอก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงจะให้ไปฟันธงได้ยังไงล่ะใช่ไหมเอก็มาถ่ายทอดให้พวกท่านฟังแล้วคราวนี้เป็นหน้าที่ของพวกท่านผู้ชมเองที่จะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะตัดสินใจเองแต่เอจะคอยพูดเสมอว่าอันนี้คือคอมเมนต์นะคะซึ่งคอมเมนต์อ่ะมันไม่ได้ มันเอาพูดพูดตรงๆก็คือเหล่าคอมเมนต์อ่ะมันเอาสาระอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่สาระมันเอาข้อเท็จจริงอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นคอมเมนต์มาจากใครก็ไม่รู้อะถูกไหมแต่ถ้าเป็นโพสต์ที่มาจากบ้านอย่างเป็นทางการ official ของน้องๆอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยข้อเท็จจริงก็มันออกมาจากทางการจากบ้านน้องเขาอะคือคุณเข้าใจความหมายที่เอต้องการพูดปะ เออนะก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะอืม แต่เออืมบอกว่าให้เอแบบว่าบอกว่า เอ่อคนที่แอบอ้างคลิปออมแอบอ้างคลิปหลิงโหกว่าจะพูดคือคุณเข้าใจว่าทำคลิปเนี่ยกว่าจะพูดขนาดพูดที่พูดธรรมดาอย่างเงี้ยเอยังพูดผิดพูดถูกพูดป้มป้มป้มเปี้ยมเปี้ยมเปี้ยมอะไรอย่างเงี้ยพูดโป๊ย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  ถ้าทุกครั้งที่เอจะต้องแบบว่าแอบอ้างคลิปออมแอบอ้างคลิปหลิงคุณลองพูดสิสักสิบครั้งคงจะมึนตึ๊บอะไม่ได้ว่าจะแก้ตัวอะไรนะคุณลองพูดดูขนาดพูดตอนนี้บางทียังลิ้นพันกันเลยแต่เอจะคอยพูดเสนอเป็นระยะระยะว่า เราก็ไม่รู้นะว่าเขาอะเป็นคลิปเดี่ยวน้องออมจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่แบบนะมาอ้างว่าเป็น เอฟ ซี เอจะคอยพูดแทรกเป็นระยะระยะแต่เอก็เข้าใจว่าคลิปเออะบางคลิปมันก็ยาวครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย ทุกท่านก็ใช่ว่าจะมีเวลาฟังตั้งแต่ต้นจนจบ นะบางทีก็ฟังไปถึงครึ่งๆกลางๆแล้วก็เอ้ยต้องมีงานเป็นอย่างอื่นไปทำแล้วก็เลยจับประเด็นได้แค่ว่าเออะพูดเหมือนแบบนั่นแหละเออนะก็ขออธิบายตรงนี้เลยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าติดตามมาแล้วแล้วว่าแบบอาจจะเข้าใจผิดก็คือเรื่องของโพสต์ที่เอเอามาถ่ายทอดรวมถึงคอมเมนต์นะคะคือถ้าอะไรอะไรอันนี้ตาม standard มาตรฐานของ เอ เองนะเอเห็นว่าถ้าแถลงการใดๆที่ออกมาจากบ้านอย่างเป็นทางการ Official ของน้องๆเขาอันนี้คือข้อเท็จจริงนะคะค่อนข้างเชื่อถือได้แต่เมื่อไหร่ที่เออ่านเป็นโพสต์และเป็นคอมเมนต์ความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ย หารหารไว้เยอะๆหารหารเอาไว้เยอะๆซึ่งเอจะคอยบอกตลอดแล้วว่านี่เป็นคอมเมนต์นะคือคุณเข้าใจป่ะเหมือนคุณไปอ่านพันทิปหรืออ่าน X อะแล้วมีคอมเมนต์หรืออย่างช่อง A เองอะมีคอมเมนต์เยอะๆแยะๆมันก็อยู่ที่นะอยู่ที่แล้วแต่ท่านจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกคนมีสิทธิ์คิดได้ทุกคนนะคะโอเคป่ะนะเออนิดนึงเอคิดว่าสิ่งที่น้องหลิงน้องออมได้รับกับสิ่งที่น้องหลิงน้องออมต้องเจอพวกดามงดราม่าพวกเนี้ย เอาจริงๆนะเทียบกันไม่ได้เลยน้อง น้องได้รับ ได้รับมากกว่าสิ่งที่น้องต้องเจอต้องเจอดราม่า เวทกันแล้วอะ อันนี้แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเพียงแต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันอาจจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ได้ ถ้าเราไม่ป้องกันเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่ามันมีคนที่มีความคิดอุตริอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเราไม่ป้องกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องนะเราเมื่อรู้แล้วเราก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เพราะว่าน้องก็เป็นผู้หญิงทั้งสองคน เนาะ ก็คิดว่าทางช่องเขามีมาตรการอะไรของเขาอยู่แล้วล่ะค่ะแล้วตอนนี้ก็เห็นพี่หลิงก็ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนาะแสดงว่าพี่หลิงก็เริ่มแบบว่า ยังไงอะสภาพจิตใจหูยตอนที่น้องหลิงเจอแรกๆคงจะตกใจน่าดูอะใช่ไหมตอนนั้นหน้าตื่นๆนะเวลาให้สัมภาษณ์หน้าตื่นๆแต่ตอนนี้ไม่แล้วก็คิดว่าน้องก็เริ่มจะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ที่ว่าจะยังไงยังไงแต่ว่าเมื่อมันมีแผนอุตริออกมาว่าจะมีการจ้างคนมาตามน้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็รับรู้ไว้แล้วก็ระแวดระวังให้มากขึ้นอย่างที่บอกกันดีกว่าแก้เนาะเออทำไมอุ๊ยนาเรื่องดามงดราม่าพูดงี้แล้วหัวคันเนาะผมขาวจะขึ้นใช่ป่ะเอขั้นนั้นเลยเหรอเออนะก็หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะคะว่าเออนะเออกลเออเขาเรียกอะไร เออ ทางช่องอ่ะช่อง A อ่ะจะเป็นในลักษณะนี้ละกันเออไม่พูดเยอะแล้วเจ็บคอเจ็บจริงๆนะเนี่ยเหมือนจะไม่สบายเออจริงๆก็ไม่สบายแหละแต่ว่ายังไม่หายดีนะอะล่ะก็หวังว่าทุกท่านอย่างที่พี่หลิงบอกเสมอสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะใครจะไปชมโดรนการแสดงโดรนนะคะเอ่อที่เอดูล่าสุดคือคืนนี้สองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีที่ไอคอนสยามนะคะ ก็พกร่มพกหมวกอะไรไปด้วยละกันเผื่อฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้น้องออมจะมีกิจกรรมอีเวนต์วันเกิดอะไรจะมีเซอร์ไพรส์น้องลูกหมาไหมเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆนะคะดูแล้วก็เป็นสิ่งเป็นของขวัญที่น้องออมอยากได้แล้วพี่หลิงจะจัดให้ไหมหรือว่าถ้าไม่จัดเพราะว่ากลัวจัดไปเดี๋ยวแม่ก้อยมองค้อนอะไรอย่างเงี้ยใดๆเป็นต้นไม่รู้วันนี้เป็นเหตุการณ์เป็นอีเวนต์ที่น่าติดตามมากๆอะล่ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรมาอัปเดตนะคะอะล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ